สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเต้นค่ะใครผ่านบูธกิจกรรมบูธนี้แล้วไม่เต้นจะเครียดเอานะคะ ที่วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีมีงานวัฒนธรรมศาสนาวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างความรู้สร้างโอกาสให้เยาวชนแต่การเรียนรู้เนี่ยนะคะบางครั้งก็อาจจะทำให้เด็กๆเครียดแต่ไม่ต้องกังวลค่ะบูธกิจกรรมลูกเสือนี้ช่วยได้ยิงสายแดนซ์ยิงต้องแวะค่ะแวะเต้นประชันกับพี่แมสคอตหน่อยค่ะ จะเต้นเดี่ยวหรือเต้นเป็นทีมพี่แมสคอตบอกเต้นได้ทั้งวันเลยค่ะ
Wow.
ส่วนสเก็ตข่าวต่อมาไปชมกิจกรรมเวทีสาธารณะอยากให้คนไทยใส่ใจสุขภาพในงานมีอาหารเมนูสุขภาพมาจากร้านอาหารต้นแบบแต่ละเมนูโอ้โห ยั่วน้ำลายมากๆแต่เขาบอกว่าได้ชิมแล้วก็ต้องออกกำลังเต้นลีลาศกันค่ะ คุณป้าท่านนี้มือไม้เริ่มแล้วค่ะเริ่มขยับพอมีคนชวนก็อดใจไม่ไหวต้องโชว์ลวดลายซะบ้าง คุณป้าไม่โชว์เปล่านะคะขอโชว์ป๋าเตรียมเงินแบบพร้อมแจกพร้อมเปย์ด้วยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปนะคะ
Okay. Okay. Yeah.
อือหือโอ้โหแจกขนาดนี้เนี่ยให้เต้นทุกเพลงเลยนะคะส่วนสเก็ตข่าวส่งท้ายก็ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเต้นค่ะเป็นการทำงานที่ต้องมีจังหวะในหัวใจไปกันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่ถนนนนทบุรี สองทับหนึ่ง ตำบลสวนใหญ่จะมีร้านขายข้าวแกงริมถนนร้านนี้ค่ะคุณป้าอารมณ์เจ้าของร้านบอกว่าลูกจ้างในร้านชอบเต้น คุณการบอกว่าที่เต้นเนี่ยเป็นการฝึกเพื่อทำคอนเทนต์ลง YouTube ลง TikTok เน้นการเต้นเป็นหลักเลยค่ะอาจจะดูขัดกับตัวเองนะคะ
แต่โดยปกติแล้วนิสัยของผมจริงๆผมผมเป็นคนที่ขี้อายขี้อาย
นี่ขนาดขี้อายนะคะเนี่ยยังเต้นขนาดนี้โดยจะทำงานไปเต้นไปจะเก็บจานจะล้างจานก็ต้องเต้นตลอดเลยค่ะ
ฝากเป็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ รับรองถ้าได้รับชมหรือว่าติดตามแล้วก็จะมีแต่ความสุขเป็นสีสันครับ
นายจ้างก็ต้องรอจานหน่อยนะคะ ส่วนจะล้างเสร็จหรือไม่เสร็จขึ้นอยู่กับจังหวะการเต้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ